ยโสธร จังหวัดเล็กๆ ในภาคอีสานที่เต็มไปด้วยเสน่ห์อันน่าค้นหา ทั้งธรรมชาติ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตอันเรียบง่าย หากคุณต้องการหลีกหนีความวุ่นวายในเมืองใหญ่ วันนี้เราจะพาไปสัมผัสกับความสงบ ร่มรื่น และมิตรไมตรีของผู้คนที่จังหวัดยโสธรกันค่ะ สำหรับที่แรกที่เราจะพาไป นั่นก็คือแลนด์มาร์คของจังหวัดยโสธร วิมานพญาแถนค่ะ เราจะพาทุกท่านมารับชมบรรยากาศรอบๆ พิพิธภัณฑ์พญาคันคากนั้น เป็นตึกรูปคางคก ความยาวกว่า 19 เมตร หรือประมาณตึก 5 ชั้น โดยภายในพิพิธภัณฑ์พญาคันคาก จะจัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับคางคกกว่า 500 สายพันธุ์ทั่วโลก และมีการจัดฉายตำนานของประเพณีบุญบั้งไฟ ในรูปแบบภาพยนตร์สีมิติอีกด้วยค่ะ น่าเสียดายที่ตอนนี้พญาคันคากนั้นกำลังรีโนเวทปิดปรับปรุงอยู่ ส่วนฝั่งพิพิธภัณฑ์พญานาคนั้น ยังสามารถเข้าไปรับชมได้ปกติ โดยเราจะต้องมาซื้อบัตรที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก่อนค่ะ จากนั้นเราก็นำบัตรไปยื่น สามารถเข้าไปรับชมได้เลยค่ะ พิพิธภัณฑ์พญานาค ภายในจะแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานพญานาคและงูใหญ่จากทั่วโลก รวมถึงความเชื่อ ประเพณีสำคัญของภาคอีสานที่เกี่ยวกับพญานาค นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่จัดบั้งไฟประจำปีของจังหวัดยโสธรด้วยค่ะ พญาแถนนั้นถือเป็นเทพแห่งฝนตามความเชื่อของอีสาน เมื่อถึงเดือน 6 จึงต้องทำการจุดบั้งไฟขึ้น ถวายพญาแถนฝนจะได้ตกต้องตามฤดูกาลค่ะ
โอ้โอ้ทุกคนดูนี่ ว้าว ว้า อันนี้สวยอ่ะ เฮ้ย
ไปกันต่อที่เมืองเก่าบ้านสิงห์ท่า เราขอเริ่มต้นจากร้านแม่เครือ ขนมจีนน้ำยาวัว ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อของเมืองยโสธร
แม่ขายมาจากปีละจ้ะ
ที่สำคัญกว่านั้น
30กว่าปี
มีขายอยู่แค่เจ้าเดียวค่ะ สูตรขนมจีนน้ำยาวัว สืบทอดต่อกันมายาวนานกว่า 30 ปี แม่เครือจะใช้เนื้อวัวตุ๋น หางวัว เอ็นแก้ว ลูกชิ้นเนื้อวัว มาปรุงเข้ากับน้ำซุปสูตรดั้งเดิม ความอร่อยนี้เป็นที่รู้จักไปอย่างแพร่หลาย จนทำให้เป็นเมนูที่ห้ามพลาดเลยค่ะ เมื่อมาจังหวัดยโสธร หลังจากทานข้าวเสร็จก็ต้องแวะมาจิบกาแฟชมบรรยากาศเมืองเก่ากันสักหน่อยค่ะ พามาที่ร้านคาเฟ่วาชิโอนทาว เป็นร้านกาแฟที่ตั้งอยู่ในอาคารเก่าแก่กว่าอายุ 100 ปี ในย่านเมืองเก่าของจังหวัดยโสธร ร้านกาแฟแห่งนี้ เป็นที่รู้จักกันดีในบรรยากาศที่เป็นเอกลักษณ์ เครื่องดื่มขนมหวานมีให้เลือกมากมายเลยค่ะ มีมุมถ่ายรูปหลากหลายมุม หลังจากเติมพลังเรียบร้อยแล้ว เราจะพาทุกคนเดินชมบรรยากาศเมืองเก่าบ้านสิงห์ท่ากันค่ะ บ้านสิงห์ท่านั้นมีเอกลักษณ์ทางสถาปัตยกรรมเฉพาะตัว และมีสถาปัตยกรรมเก่าแก่อยู่มากมาย เช่น ตึกโบราณ อาคารไม้เก่า ห้องแถว บ้านดิน เป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมตะวันตกสมัยที่ฝรั่งเศสนั้น ได้ปกครองแม่น้ำโขงฝั่งซ้ายรัชกาลที่ 6 และ 7 จึงปรากฏลวดลายศิลปะที่งดงามค่ะ กว่าจะเดินหมดก็ตกเย็นเสียแล้ว เราเชื่อว่าทุกคนที่มาถึงเมืองเก่าบ้านสิงห์ท่า จะต้องสะดุดตากับร้านนี้เป็นอันดับแรกอย่างแน่นอนค่ะ ร้านสิงห์นมสด ตั้งอยู่ตรงข้ามกับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดยโสธร บรรยากาศร้านตกแต่งสไตล์จีนวินเทจ มีมุมถ่ายรูปสวยๆหลายมุม มีทั้งอาหารเครื่องดื่ม นมสดขนมปังปิ้งไอติมโบราณ วันนี้เราลองเป็นข้าวซอยไก่กับชาเขียวนมค่ะ ต่อไปเราจะพาทุกคนไปที่พระธาตุกองข้าวน้อยค่ะ ที่บ้านตาดทอง อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร บริเวณบ้านตาดทองนั้น เคยเป็นแหล่งชุมชนมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ พบหลักฐานการอยู่อาศัยเป็นแหล่งฝังศพ และมีเศษภาชนะที่พบในทุ่งกุลาร้องไห้ มีเนินดินขนาดราว 500 คูณ 650 เมตร รูปวงรี มีคูน้ำล้อมรอบ แต่ปัจจุบันทางหลวงตัดผ่านกลางเนิน จนแบ่งออกเป็นสองฟาก
ตอนนี้เราก็อยู่ พระธาตุของขนอยนะคะทุกคน
และมีบ้านเรือนตั้งอยู่หนาแน่นค่ะ
เนื่องจากช่วงเวลาที่แดดมากๆเลยมีคนอยู่นะคะ ไม่ใช่ไม่มีเลยหวังว่าจะเห็นนะ
และที่นี่นะคะยังมีสินค้าโอท็อปของจังหวัดยโสธรขายอยู่มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นหมอนขวานผ้าขีดหรือว่ากระติบข้าว แม้กระทั่งบั้งไฟยังมีเลยค่ะ แต่ที่เด็ดจริงๆ จากการสอบถามชาวบ้านจังหวัดยโสธรพบว่าปลาส้มเนี่ยเป็นสิ่งที่ห้ามพลาดเลยค่ะ ของดีที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้กัน ชาวบ้านแนะนำร้านแม่ยมปลาส้ม ซึ่งมองเผินๆแล้วเนี่ยเหมือนบ้านปกติทั่วไปเลยนะคะ แต่ว่ามีป้ายเด่นราตั้งอยู่ว่าแม่ยมปลาส้ม ปัจจุบันยโสธรก็พยายามพัฒนาให้มีแหล่งท่องเที่ยวมากขึ้น รวมถึงพัฒนาให้ดีขึ้นค่ะ อย่างเช่น พิพิธภัณฑ์พญาคันคากนั้นกำลังได้รับการซ่อมแซมปรับปรุงอยู่ ถือว่าน่าดีใจนะคะ หวังว่าทุกคนที่ได้รับชมคลิปนี้ จะอยากมาเยือนยโสธรสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ